การค้าชายแดนระหว่างไทยและประเทศเพื่อนบ้านกำลังเติบโตต่อเนื่องนะครับและมีความพยายามจะส่งเสริมให้มีศักยภาพในการแข่งขันทางการค้าเพิ่มขึ้นโดยจะประกาศให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษติดตามความเคลื่อนไหวในพื้นที่เป้าหมายได้จากรายงานของทีมข่าวพลเมืองครับ
การขยายช่องจราจรบนถนนหลวงหมายเลข 12 สายตากแม่สอด เพื่อให้การขนส่งสินค้าและการเดินทาง สามารถไปเชื่อมกับสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่ 2 ที่เตรียมสร้างขึ้นข้ามแม่น้ำเมย ระหว่างอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก กับจังหวัดเมียวดีประเทศพม่า คือรูปธรรมหนึ่งของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ที่จะมีส่วนสำคัญหากพื้นที่นี้จะพัฒนาเป็นอีกหนึ่งพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ
ตามประกาศสำนักนายกปี 2556 นะฮะว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยมันจะมีสิทธิในการลงทุนของชาวต่างประเทศ สามารถที่จะซื้อที่ดินอสังหาริมทรัพย์ได้ สามารถจะเป็นเจ้าของลงทุนได้ 100% แล้วก็มีการยกเว้นภาษี
คือ 10 ปีที่ผ่านมานะฮะการที่มามีความคิดริเริ่มที่จะทำเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยก็เกิดจากรัฐบาลในสมัยนั้นมองว่าเรามีชัยภูมิที่เป็นจุดเด่นอยู่ควรจะพัฒนาให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ
หากโครงสร้างพื้นฐานด้านถนนและสะพานเกิดความคล่องตัว จะเอื้อต่อการขนส่งสินค้าในเส้นทางนี้ไปยังท่าเรือในประเทศพม่า
ถ้าหากว่าเราได้พัฒนาสะพานแห่งที่2แล้วเนี่ยก็เชื่อว่าสะพานแห่งที่2นั้นคงจะเป็นสะพานในการขนถ่ายสินค้า และหน่วยงานราชการทั้งหมดนั้นก็สามารถที่จะไปอยู่ในบริเวณนั้นเพื่อทำเป็นจุด one stop service ทั้งหมดครับ
ด้วยศักยภาพที่สามารถเชื่อมโยงการค้าระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน พื้นที่การค้าชายแดนถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอีกครั้ง โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.มีมติให้นำร่องพัฒนาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ 5 พื้นที่ แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการพูดถึงเรื่องนี้
อุปสรรคนี่ น่าจะเกิดจาก ความไม่ต่อเนื่อง อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคน ไม่กล้าคาดหวังเลย เนื่องจากการเมืองของเราไม่ค่อยต่อเนื่อง คนหนึ่งมาก็คิดอย่างนี้ อีกรัฐบาลหนึ่งมาก็คิดอย่างนี้ อีกรัฐบาลมาก็คิดอย่างนี้ สุดท้ายทุกคนคิดแบบเดียวกัน แต่ว่าไม่ได้เริ่ม ไม่ได้ลงมือสักทีหนึ่ง
ดินแดนพิเศษที่จะเกิดขึ้นไม่เพียงแต่ 5 พื้นที่เท่านั้น แต่ท่ามกลางความไม่ชัดเจน และกระแสการพัฒนาที่เติบโตไปเรื่อยๆ แท้จริงแล้ว เขตเศรษฐกิจพิเศษ คือแต้มต่อของประเทศไทยที่สอดคล้องกับสังคมโลกและความต้องการของคนในพื้นที่จริงหรือ ทีมข่าวพลเมืองรายงาน